ค่ะ น้อง Nazia ค่ะ อันไหนช้อนคะ อันไหนแปรงสีฟันคะ
ฟัน
อันไหนหวีคะ อันไหนหวีคะ หวีอยู่ไหนคะ หวีเอาไว้ทำอะไรคะ หวีเอาไว้ทำอะไรคะ ไหนหวีผมทำยังไงคะ หวีเอาไว้ แปรงฟัน อันไหนกินข้าว อันไหนกินข้าว อันไหนใช้กินข้าว อันไหนตักข้าวคะ
ตักข้าว
ตักข้าว อันไหนหวีผมคะ อันไหนใช้หวีผมคะ อันไหนใช้หวีผมคะ อันไหนคะ อันไหนใช้หวีผมคะ อ่ะ แปรง วางแปรงก่อน เอาวางแปรงก่อน อันไหนใช้หวีผมคะ หวีผมทำยังไงคะ อย่างนี้ อ่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ